dragonball กำลังเข้าสู่ยุคสมัยใหม่กับการเตรียมการที่ปูบทบาทให้กับรุ่นลูกนั้นเริ่มจะมีบทบาทที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball ทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึง dragonball นะครับยิ่งยุคสมัยใหม่นะครับหลายคนนั้นก็คงจะนึกถึงโกคูกับเบจิต้าเพราะว่าทั้งสองคนนี้มีบทบาทที่มันเยอะเสียเหลือเกินนะครับคือเยอะมากๆเลยนะครับจนทำให้นะครับบทบางรัศมีนะครับของเหล่าบรรดารุ่นลูกไปเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยด้วยซ้ำแต่ปัจจุบันนี้นะครับสถานะของการ์ตูน dragonball นั้นนะครับในส่วนของเนื้อหามังงะเนี่ยมันก็เข้าใกล้นะครับส่วนตอนจบของ dragonball แซด คือเอาง่ายๆนะครับมันกำลังเข้าสู่ในยุคสมัยนะครับพวกรุ่นลูกรุ่นหลานของโกคูนั้นกำลังโตขึ้นแล้วนะครับซึ่งตามหลักแล้วนะครับเมื่อรุ่นลูกรุ่นหลานโตขึ้นนะครับพวกนี้เนี่ยก็ต้องเป็นกำลังสำคัญและก็ต้องมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้าเนี่ยที่ผมพูดไปนะครับบทมันเป็นเน้นที่โกคูกับเบจิต้าไปซะส่วนใหญ่แต่ถ้าใครลองสังเกตดูดีๆนะครับ dragonball ในช่วงหลังๆนี้นะครับเริ่มจะมีการปูทางแล้วเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ของ dragonball นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับซึ่งไอการปูทางพวกนี้เป็นเรื่องที่ดีมันทำให้จักรวาล dragonball นั้นกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้จักรวาล dragonball นั้นไม่มุ่งเน้นนะครับไปที่โกคูกับเบจิต้าวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับอาจจะเป็นสิ่งท้ายๆเลยด้วยซ้ำนะครับที่อาจารย์ทุยาม่ากีระนั้นได้ทำการทิ้งเอาไว้ก่อนที่อาจารย์จะเสียชีวิตนะครับกับการปูบทบาทสู่ยุคสมัยใหม่ dragonball แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเอาอย่างแรกเลยนะครับถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นละกันนะครับการก้าวขึ้นสู่ยุคสมัยใหม่ของ dragonball นั้นเอาเราพูดถึงนะครับหลังจากช่วงนะครับอนิเมะ dragonball จบไปละกันผมนึกถึงเหตุการณ์นะครับเนื้อหาส่วนมังงะ dragonball super นะครับเป็นเนื้อหานะครับที่พวกของโมโรนะครับบุกเข้ามานะครับที่โลกนั่นแหละครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยคนที่ต้องปกป้องโลกอ่ะพวกเราก็ต้องคิดง่ายๆเลยนะครับเป็นโกคูเบจิต้าแต่ในตอนนั้นเหมือนว่าอาจารย์ทูยาม่านั้นน่าจะทำการแบบว่าลองเชิงดูแหละครับว่าเฮ้ยสมมตินะถ้าให้พวกตัวละครที่อยู่บนโลกเนี่ยพวกแบบพิโกโลโกฮังนะครับพวกโกเทนพวกทรังอะไรพวกนี้ลองปกป้องโลกดูในตอนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งกระแสไม่ได้แย่นะกระแสออกมาแนวดีเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคนนั้นก็อยากจะเห็นนะครับในมุมมองตัวละครอื่นของ dragonball บ้างนะครับเพราะว่ามันก็แอบเลี่ยนๆหน่อยนั่นแหละครับที่เรานั้นมักจะได้เห็นโกคูกับเบจิต้าผมว่านั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับที่เริ่มมีการพัฒนาบทและที่จะให้นะครับเหล่าบรรดายุคสมัยใหม่ dragonball นั้นเนี่ยเริ่มจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นจนในท้ายที่สุดนะครับเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างกล้ามากเลยนะครับก็คือมีการกำเนิดขึ้นของ movie dragonball super โดยจะเป็น dragonball super super ฮีโร่นะครับซึ่งปกติแล้วโกคูก็ต้องเป็นพระเอกถูกไหมแต่ movie ครั้งนี้เป็นโกฮังเป็นพระเอกนะครับแล้วก็บทของโกคูกับเบจิต้านั้นจะเรียกว่ามีเนี่ยแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับมีน้อยมากๆคือจะเรียกว่าตัดไปเลยก็ว่าได้แต่เนื้อหาครั้งนี้เป็นการต่อสู้ในโลกโกฮังนั้นนะครับจะต้องปกป้องลูกสาวของตนเองนะครับอย่างปังนะแล้วก็จะมีทรังกับโกเทนในคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออีกซึ่งเป็นอะไรที่มันกล้ามากๆเลยนะครับที่ไม่ได้เอาตัวละครที่มันชูโรงที่สุดละกันนะครับของทางด้าน dragonball มาเป็นตัวเปิดนะสำหรับ movie ครั้งนี้เพราะอย่าลืมว่า movie ครั้งนี้ลงทุนสูงนะครับเจ๊งคือเจ๊งนะคือทำไม่ดีก็เจ๊งได้เลยแต่ทางด้านอาจารย์ทุยาม่ากีฬานั้นก็ยังกล้านะครับในการปูเรื่องราวตรงนี้จนในท้ายที่สุดแล้วการ์ตูนนั้นก็ยังสร้างกำไรมหาศาลอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนแหละครับว่า dragonball นั้นน่ะทำมานะครับมันขายได้จริงๆนะและในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับสู่ยุคสมัยใหม่นะครับได้แบบเต็มรูปแบบเราได้เห็นทรังกับโกเทนนั้นเริ่มโตมากยิ่งขึ้นโกฮังนั้นเริ่มกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งปังเราได้เห็นแล้วครับว่าเป็นลูกสาวของโกฮังก็อยู่ในระดับที่มันไม่ธรรมดาและเป็นการ up scale พลังนะครับของโกฮังกับพิกโกโลขึ้นไปอีกในระดับที่สูงขึ้นมากด้วยจึงทำให้นะครับการปูบทบาทสู่ยุคสมัยใหม่ดราก้อนบอลในตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นการปูบทบาทที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้ต่อไปนี้ดราก้อนบอลนั้นจะไม่จำเป็นต้องยึดติดที่โกคูกับเบจิต้าอย่างเดียวแล้วบทนั้นจะสามารถเกลี่ยนะครับไปทางอื่นได้ผมยังไม่นับรวมนะครับตัวละครอย่างโบรลี่อีกนะครับที่ดูเหมือนว่าทางทีมนั้นนะครับพยายามจะปั้นตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับให้อยู่ในระดับนะครับที่น่าจะใกล้เคียงนะครับอาจจะยังไม่ใกล้เคียงในตอนนี้แต่อยู่ในระดับนะครับที่ไว้ใจได้นะครับโกคูกับเบจิต้าเนี่ยในการช่วยในการต่อสู้ซึ่งโบรลี่ก็ถือว่าเป็นยุคสมัยใหม่ละกันถึงแม้อายุเฮียแกจะเยอะแล้วนะแต่โบรลี่นั้นเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มจะมีการเรียนรู้งานและเรียนรู้นะครับการต่อสู้ของโกคูกับเบจิต้านะครับซึ่งแน่นอนว่าโบรลี่นั้นจะมีบทบาทที่สำคัญจะเป็นกำลังหลักแน่นอนในการต่อสู้ในอนาคตเพราะว่านะครับยังเหลือเจ้าฟรีเซอร์อีกนะที่พร้อมนะครับจะมางับคุณเนี่ยไม่รู้ในตอนไหนซึ่งโบรลี่จะเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็มีการวางปมวางปูมไว้ก่อนหน้านี้นะว่าฟรีเซอร์นั้นนะครับเป็นคนสังหารพ่อของเขานะครับมันก็มีเรื่องให้เล่นได้ต่อนะครับจึงทำให้ยุคสมัยใหม่ดราก้อนบอลนั้นน่ะนอกจากลูกๆของโกคูแล้วก็ยังมีโบรลี่นะครับที่เป็นกำลังสำคัญผมว่าจุดนี้นะครับทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนั่นแหละแล้วก็ในส่วนมังงะตอนต่อไปจุดนี้ก็สำคัญนะครับเราจะได้เห็นการดวลเดี่ยวของโกคูกับโกฮังเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะแน่นอนว่าถ้าหากโกฮังนั้นสามารถชนะโกคูได้เท่ากับว่านะครับยุคสมัยใหม่นี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยแต่ถ้าหากโกฮังนั้นยังไม่สามารถชนะโกคูได้มันก็ยังมีบทเรียนอีกต่อไปนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับพัฒนาการต่อไปของโกฮังที่เขานั้นจะต้องเหนือไปกว่าพ่อของเขาให้ได้เพราะหากนับในแง่พรสวรรค์แล้วโกฮังนั้นนะครับเหนือกว่าโกคูแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าเขานั้นนะครับจะขัดเกลาให้มันได้ดีมากแค่ไหนซึ่งถ้าโกฮังสามารถขัดเกลาได้ดีแล้วแล้วก็นะครับเขานั้นก็จะเป็นผู้นำของยุคสมัยใหม่ในทันทีและจะทำให้เนื้อเรื่องดราก้อนบอลนั้นเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าพอไม่มีอาจารย์โทโยมะอากิระแล้วเท่ากับว่าอาจารย์โทโยทาโร่นั้นเนี่ยก็จะต้องสร้างเนื้อเรื่องของตนเองขึ้นมานะครับและเนื้อเรื่องของตัวเองนั้นผมว่าอาจจะเป็นในยุคสมัยใหม่นี้ไปเลยคือจะเป็นการสร้างยุคสมัยใหม่ดราก้อนบอลเป็นภาคใหม่ขึ้นมานะครับตัวหลักนั้นอาจจะเป็นการลดทอนโกคูเบจิต้าลงไปแต่ไม่ได้หมายความว่าตัดลงไปนะแต่จะให้ตัวหลักจะกลายเป็นโกฮังแทนหรือแม้กระทั่งโบรลี่แทนนะครับก็เหมือน feel แบบสร้างเป็นเนื้อเรื่องของตัวเองขึ้นมายังอยู่ในจักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับแต่เป็นเนื้อเรื่องนะครับในสู่ยุคสมัยใหม่นะครับรุ่นลูกรุ่นหลานของโกคูแทนและปัจจุบันนี้ดราก้อนบอลนั้นนะครับก็เริ่มมีการบอกแล้วครับว่านะครับแต่ละคนนั้นอาจจะมีร่างที่ไม่เหมือนกันเพราะว่านะครับเป็นการต่อสู้เป็นแนวทางการใช้พลังที่แตกต่างกันออกไปนะครับมันไม่ตาม step เหมือนเมื่อก่อนแล้วร่างหนึ่งต้องเป็นร่างสองร่างสองจะเป็นร่างสามไออย่างเบจิต้าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นร่างสามเลยด้วยซ้ำนะครับข้ามไปร่าง God ได้เลยหรือนะครับโกฮังเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นร่างสามนะครับก็มีร่างบีของตัวเองนะครับที่มีพลังนะครับระดับเทพเลยนั่นแหละนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนแหละครับว่าดราก้อนบอลนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงและต่อไปนะครับไอ้ร่างของแต่ละคนนั้นมันก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนไปนะครับไม่จำเป็นต้องซ้ำซากจำเจไม่จำเป็นนะครับต้องเป็น pattern เดิมกันนะครับถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าเหมือนกันก็ตามที และทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ของ dragonball นะครับคิดว่ายุคสมัยใหม่ dragonball นั้นจะสามารถนะครับพัฒนาไปเนี่ยจนมีบทบาทที่สำคัญของเรื่องได้หรือเปล่า ผมก็คงจะไม่พูดนะว่ามาทดแทนยุคสมัยเก่านะเพราะยุคสมัยเก่านั้นยังคงมีอยู่แน่นอนมันเป็น signature ของ dragonball และผมว่ามันก็เป็นการให้เกียรตินะครับอาจารย์โทริยาม่าอากิระด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างโกคูเป็นตัวละครที่นึกถึง dragonball ตลอดและถ้าหากโกคูนั้นถูกตัดไปมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมมันยังมีบทบาทแน่นอนนะครับแต่การเสริมนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานมาหรือแม้กระทั่งเสริมตัวละครใหม่ๆมานะครับมันทำให้ dragonball นั้นมีมิติมากยิ่งขึ้นมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับและเชื่อว่าแฟนคลับ dragonball เนี่ยก็คงนึกถึงภาพเก่าๆวันที่พวกของโกคูนะครับโกฮังหรือใครก็แล้วแต่นั้นร่วมมือในการต่อสู้นะครับกับศัตรูมันเป็นภาพที่สวยงามสุดๆเลยนะครับและจะทำให้พวกเรานั้นหวนนึกถึง dragonball ยุคสมัยเก่าและทำให้พวกเรานั้นจะไม่ลืมนะครับสิ่งที่อาจารย์โทริยาม่าอากิระนั้นได้ทิ้งเอาไว้ให้กับโลกใบนี้นะครับก็คือ dragonball นั่นแหละครับและยุคสมัยใหม่นี้นะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีจุดน่าสนใจเยอะแยะมากมายและทำให้ทุกคนนั้นนะครับอาจจะหวนนึกถึงนะครับสเกลพลังที่อาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนก่อนหน้านี้แต่ยังมีความสนุกสนานอยู่นะครับตามสไตล์ dragonball นะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะเฝ้ารอและการสำหรับยุคสมัยใหม่ของ dragonball และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นนะครับอยากได้ชมอะไรเกี่ยวกับ dragonball คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวตอนใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวเราได้รับชมกันแน่นอนอาจจะเว้นไปหน่อยนะครับวันสองวันนะครับเดี๋ยวขอแวบไปทำมหาเวทผนึกมารก่อนเนาะเพราะว่าตอนใหม่กำลังจะมาแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ dragonball นั้นก็ยังมีต่อนะครับให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับและช่วงปลายปีนี้เดี๋ยวก็จะมี dragonball ภาคใหม่แล้วนะครับให้ทุกคนได้รับชมนะครับจัดเต็มแน่นอนสำหรับปีนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ